สอง jk สวัสดีค่ะ ขอแนะนำรถเก๋งบ้านๆให้ท่านได้รับชมนะคะ บ้านๆราคาถูกๆเลยด้วยค่ะทุกท่าน ราคาแบบนี้คุ้มค่าเกินราคาเลยนะคะ เอาไปใช้งานกันสบายค่ะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รถ Toyota Vios ปี ศูนย์เจ็ด นะคะ มีสเกิร์ตด้วย ดูดี ดูหล่อ ขับขี่สบาย เครื่องยนต์ทนทานและประหยัด และคันนี้ยังมาแบบสภาพแบบหน้าท้ายนี่เดิมๆเลยนะคะ ไม่ขยับค่ะ น็อตไม่ขยับนะคะ เอกสารครบ ภาษี หกเก้า สีสันดูดี เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่นๆค่ะ ดูจากรูปนี่อย่างสวยเลยนะคะทุกท่าน เทียบกับราคานี่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ รถอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท กำลังมองหารถไปใช้อยู่เข้าไปดูกันก่อนได้นะคะ เพื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจ ถ้าถูกใจก็รับกลับบ้านกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ